ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ย่าย่าจะพาทุกคนมาชมต้นคล้านะคะ ที่สูงต้นนี้คือขุนแผนเรียกทรัพย์นะคะ แต่ก็มีอีกหลายต้นที่อยู่ด้านล่างลงไปนะคะ วันนี้ย่าย่าจะแนะนำให้รู้จักกับทุกต้นที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ขุนแผนเรียกทรัพย์ ต้นนี้ต้นสูงกว่าย่าย่านะคะ ทุกคนดูสิคะ ใบเขาถึงหลังคาแล้วค่ะ คล้าหมายถึงการปกป้องคุ้มครองรักษา เป็นความเชื่อแต่โบราณนะคะว่าหากบ้านใดปลูกก็จะช่วยให้แคล้วคลาด ปลอดภัยจากสิ่งอันตราย และทำให้คนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ต้นคล้าชอบความชุ่มชื้นนะคะ เวลาอากาศแห้งหรือเวลาเที่ยงก็เอาน้ำใส่กระบอกฉีด มาฉีดเป็นละอองสเปรย์อย่างนี้นะคะ ใบต้นคล้าก็จะฟื้น ถ้าขาดน้ำขอบใบจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ แต่ต้นคล้าไม่ชอบที่แฉะนะคะ และไม่ชอบแช่น้ำหลายๆวันค่ะ คล้าขุนแผนเรียกทรัพย์ เป็นไม้มงคล มีความหมายความเชื่อทางด้านเมตตามหานิยม เรียกทรัพย์ ช่วยเรื่องค้าขาย ใบมีเส้นลายสวยงาม ชอบในที่ที่มีแสงแดดน้อย หรือปลูกภายในบ้าน ช่วยฟอกอากาศได้ดีค่ะ คล้าหางนกยูง ลวดลายบนใบสวยงาม เส้นลายสีเข้มบนใบสีเขียว หรือม่วงอมเขียว ดูเหมือนหางนกยูงค่ะ จึงเป็นที่มาของชื่อคล้านี้ คล้าไซสตา เป็นไม้พุ่มใบใหญ่ ลวดลายสวย มีลวดลายทั้งหน้าใบและหลังใบนะคะ คล้าเฟรมสตาร์ ใบใหญ่และยาว มีลวดลายสีเขียวหน้าใบ ส่วนหลังใบมีลวดลายจางๆ เป็นสีม่วงอ่อนค่ะ คล้าขุมเงิน ลวดลายที่ใบจะมีสีขาวดูสวยสะอาดตาค่ะ เป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์ เป็นพุ่มกอไม่ใหญ่มากนัก ควรหาปลูกติดบ้านไว้นะคะ คล้าแววมยุรา เป็นที่นิยมปลูกกันเพราะมีใบสวย ปลายแหลม ขอบเรียบ ด้านบนสีเขียวอ่อน มีลายแต้ม รูปรีปลายมนหรือกลม ขอบใบขลิบเขียวเข้ม ใต้ใบสีเขียวอมเทา หรือสีม่วงแดงค่ะ ก้านใบกลมสีม่วงแดง ห่อหุ้มกันเป็นชั้นๆคล้ารุ่งโรจน์ บางคนเรียกว่า คล้าใบลายคล้ายเสือ ด้านล่างใบจะเป็นสีม่วงเข้ม ใบนิ่มเหมือนกำมะหยี่ที่เพื่อนๆชมมาทั้งหมดนะคะ เป็นการถ่ายรูปในตอนกลางวันนะคะ ทีนี้ต่อแต่นี้ไปเป็นการถ่ายรูปต้นคล้าในเวลากลางคืนค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ต้นคล้าในเวลากลางวันกับในเวลากลางคืนจะแตกต่างกันนะคะ โดยสังเกตที่ลักษณะใบนะคะ ตอนกลางวันใบจะแผ่ออก ตอนกลางคืนใบเขาจะยกขึ้นสูง เหมือนกับพนมมือค่ะย่าย่าเคยอ่านสารคดีเกี่ยวกับต้นไม้มานานแล้วนะคะ เขากล่าวว่าในสมัยก่อน ป่าในสมัยก่อนนะคะ ตอนกลางวันกับตอนกลางคืนจะไม่เหมือนกัน ทำให้พรานป่าหรือหลายคนนะคะ ที่ไปเที่ยวป่าหลงทางค่ะ ขณะต้นคล้าเราไม่กี่ต้นนะคะ ถ่ายตอนกลางวันก็อีกแบบหนึ่ง ถ่ายตอนกลางคืนก็อีกแบบหนึ่ง แล้วในป่านะคะ มีต้นไม้หลากหลายชนิดก็น่าจะหลงทางได้ค่ะ